สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับกำเนิดของมนุษย์ตามวรรณกรรมศาสนาพุทธเรื่องไตรภูมิพระร่วงนะครับ โดยเป็นวรรณคดีที่บันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของจักรวาลวิทยาและแนวคิดทางพระพุทธศาสนา แต่แรกเริ่มเดิมทีแต่งโดยพญาลิไทย ซึ่งเป็นกษัตริย์องค์ที่ 6 แห่งอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ปกครองบ้านเมืองด้วยหลักแห่งพระพุทธศาสนา โดยได้ทรงเรียบเรียงเรื่องราวเกี่ยวกับโลกและภพภูมิต่างๆ เพื่อให้ประชาชนเข้าใจกฎแห่งกรรม และสัจธรรมของชีวิต โดยที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ เป็นตอนมนุษยภูมิ ซึ่งกล่าวถึงการกำเนิดมนุษย์โดยละเอียด ตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิจนถึงคลอด รวมถึงความทุกข์ทรมานของทารกที่อยู่ในครรภ์มารดา เรื่องราวเหล่านี้เป็นข้อคิดสำคัญแก่ความไม่เที่ยงแท้ของชีวิตมนุษย์ เราจะมาเริ่มกันที่ขั้นตอนการกำเนิดของมนุษย์ ในคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วง ได้อธิบายการเกิดของมนุษย์ไว้อย่างละเอียด โดยกล่าวว่าชีวีมนุษย์เหล่านี้เริ่มต้นมาตั้งแต่ปฏิสนธิในครรภ์มารดา เกิดจากการรวมตัวกันของอสุจิบิดาและรังไข่ของมารดา จากนั้นจึงค่อยๆเติบโตขึ้นเป็นรูปเป็นร่างสืบต่อมา
กระบวนการพัฒนาร่างกายทารกในครรภ์มีหลายช่วง ได้แก่ เมื่อแรกปฏิสนธิ เซลล์ในครรภ์มารดาจะมีรูปร่างโป่งเหลว เหมือนน้ำหรือเมือกตม เรียกว่ากะละละ เมื่อผ่านไป 7 วัน ก้อนเนื้อนั้นจะมีลักษณะคล้ายกับน้ำล้างเนื้อ เรียกว่าอัมพุทะ และเมื่อผ่านไป 14 วัน ก้อนเนื้อก็จะมีลักษณะเหมือนตะกั่วที่เชื่อมอยู่ในหม้อ หรือชิ้นเนื้อ เรียกว่าเปสิ ผ่านไป 21 วัน ก้อนเนื้อนั้นจะมีลักษณะแข็งเป็นก้อนเหมือนไข่ไก่ เรียกว่าฆนะ เมื่อผ่านไป 28 วัน ฆนะก็จะค่อยๆโตขึ้น มีตุ่มออกได้ 5 แห่งเหมือนหูด เรียกว่าเบญจสาขาหูด ได้แก่ มือสองข้าง เท้าสองข้าง และหัวหนึ่งหัว เมื่อผ่านไปอีก 35 วัน จะเริ่มมีฝ่ามือและนิ้วมือ ผ่านไปอีก 42 วัน จะมีขน มีเล็บเท้า และเล็บมือ และมีอวัยวะครบถ้วน
ในที่สุดทารกที่มีร่างกายสมบูรณ์ จะประกอบด้วย 184 ส่วนด้วยกัน แบ่งเป็นหัวถึงคอ 84 ส่วน คอถึงสะดือ 50 ส่วน และตั้งแต่สะดือจนถึงปลายเท้าอีก 50 ส่วน โดยในช่วงอายุครรภ์
6
เดือนเนี่ยทารกจะต้องขดตัวอยู่กลางท้องมารดา โดยเอาหลังแนบกับผนังท้อง กำมือแน่น มิสามารถที่จะเหยียดแขนและขาได้โดยอิสระเสรี ต้องอยู่ในที่ที่ทั้งมืดและอบอ้าว ดั่งถูกขังอยู่ในไหเลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นยังไม่สามารถหายใจได้ด้วยตนเอง แต่ต้องรับสารอาหารผ่านสายสะดือที่มารดากินเข้าไปก่อน เป็นเวลาอีกนานหลายเดือน ต่อมาจะเป็นเรื่องของกระบวนการคลอด โดยเมื่อถึงเวลาคลอดนั้น ทารกจะเผชิญกับช่วงที่เรียกได้ว่าทรมานที่สุด ก่อนจะคลอด จะเกิดลมกัมชวาตะ พัดทำให้ทารกกลับหัวนะครับผม ซึ่งจะทำให้ออกจากครรภ์มารดาได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นทารกที่มีกรรมหนัก การคลอดจะเป็นไปได้อย่างยากลำบาก เหมือนถูกบีบผ่านรูไขกุญแจโบราณ หลังจากคลอดออกมาแล้ว ตามคติในไตรภูมิพระร่วง ทารกจะมีอาการต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับแต่ผลกรรมในอดีตชาติครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงที่ได้รับชมครับ